สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่งบายซุปเปอร์ดัม channel นะครับผม เจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยกันครับผมพี่น้อง กับ B ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ใส่ปุ๋ยนะครับผม ปุ๋ยมันนะครับ ก็ ผสมเลยครับ สูตรเสมอนะครับ สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับผม เอาครั้งเดียว ทีเดียวจอดเลยนะครับ <laughs> อ่า นี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานตอนที่ล่องไปครับ ไม่มีคนถ่ายให้ครับ นี่ฮะ พอสาดกบเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่สาดไปแล้วนะครับ นี่ ก็สาดกบปุ๋ยเรียบร้อยครับผม อ่ะอยู่ประมาณนี้ก็ได้ได้ หนึ่งถุงก็ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ผม คล้ายๆผสมไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แบบว่า ไม่ได้ปล่อยลงเยอะเยอะเกินไปนะครับผม อ่า อันนี้ยังไม่ไม่ได้กบสาดกบนะครับ อันนี้จะสาดกบเป็นฐานตัวนี้นะครับ ช่างสารนะครับผม อ่าเอามาชมกันสักหน่อยนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม อาจจะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ครับผม ก็อยากให้ เอฟ ซี ดูครับเผื่อ ใครที่มีทุนก็ ยังไงจะได้เอาไปใช้งานกันครับผม ไปใช้งานกันนะฮะ พี ดี โอ ก็ปรับห้าร้อยสี่สิบนะครับผม ปกติต้องไถเกียร์สองนะครับ แต่ไม่มีคนจับให้นะครับผม ไม่มีคนจับให้มันก็เลย ได้ไถเกียร์หนึ่งมันก็เลยช้านิดนึงนะครับ ปกติมันจะสาดกบล่องเลยครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์สองดูนะครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยมาด้วยครับในตัวเลยครับผม ก็เกษตรยุคใหม่ก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับผม ไม่ต้องทำยากนะครับทำมัน สำหรับใครมีทุนนะครับ ก็ทำอย่างนี้ใครไม่มีทุนก็ ใช้แรงงานคนไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผม ผมไม่ค่อยมีเวลาผม มีอุปกรณ์ผมก็เลย หันมาทำแบบนี้แทนนะครับ นี่ นี่ครับจากหญ้าร่องโอ้ เห็นไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวนะครับว่าจะให้โชว์หน่อย เหยียบหนึ่งต้นเลยครับผม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ พอดีผมว่าจะโชว์ว่าหญ้ามันเยอะหน่อย เนี่ยหญ้ามันเยอะ แล้วก็สาดเลยครับไถสาดเลยครับ เหมือนกับพรวนดินให้มันด้วยนะครับผม อ่าโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถซิ่งบายซุปเปอร์ตั้ม channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ